เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดิน สวยๆเลยอยู่บ้านเมืองเก่าครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ อยู่ในแหล่งชุมชนครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่าอยู่อาศัยได้จริง บ้านสวยถมสูงแล้วไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับ พื้นที่กว้างขวางเลยครับสองงานเลยทีเดียว สวยๆพร้อมอยู่ครับ โปร่งโล่งสบายครับ พื้นที่สองงานกว่าไม่อึดอัดแน่นอนครับ ขายกันถูกๆเพียง หกแสน บาทเท่านั้นเอง ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ไปดูกันก่อนได้นะครับ หกแสน บาทครับ คุ้มๆ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะดูที่ดูบ้านสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย สวยทั้งนอกข้างในครับ ข้างในสภาพดีเลยครับ ไม่ทรุดโทรม สามารถทำความสะอาดเข้าอยู่ได้เลย ถ้าใจสวยหน่อยก็ทาสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ครับ แต่นี่ก็ยังสภาพดีดูดีอยู่ครับ เหมือนใหม่ หกแสน บาทคุ้มๆ สนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ